นะครับ นี่จะพาหลวงพี่ย้อนสอนนะนะ เดี๋ยวดูทางหลวงก่อนครับซึ่งเป็นงานขยายถนนผมผมเปิดดูกล้องเป็นทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดนะครับจันทบุรี จันทบุรีก็จันทบุรีนะฮะ สวนรถสวน ผมแซงข้างหน้าก็เป็น โตโยต้ากับบาริโวป้ายบุรีรัมย์ด้วย นะผมแซงผิดกฎจราจรอีกแล้วท่านผู้ชมมาดูสิ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้โหใบสั่งถึงบ้านแล้วป่านนี้ ก็มันโล่งๆผมเลยแซงนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นป้ายเหมือนโชคสมชัยเลยรถพ่วงเมื่อกี้ โชคสมชัยก็เหมือนรถแถวอ่ะกอชัยศิริกุลนะ <laughs> ของนายกสมชัย ก็ยังยังอยู่ในพื้นที่ขยายถนนอยู่ผมคิดว่าน่าจะทั้งอำเภอสอยดาวครับ เพราะว่าจากสอยดาวไปทางโป่งน้ำร้อนนะครับก็ก็ก็ขยายแล้วนะครับบางส่วนก็ยังยังไม่เสร็จนะครับแถวนั้นนะครับแล้วพอออกจากสอยดาวมาฝั่งจังหวัดสระแก้วก็ยังขยายอยู่ซึ่งยังต่อเนื่องครับท่านผู้ชมยังต่อเนื่อง เนี่ยก็น่าจะขยายแล้วก็ทำใหม่อยู่ดูท่านผู้ชมผิวถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระนะฮะ นี่คอสะพานนี่อันตรายนะครับ ขับรถถ้าประมาทก็เรียบร้อยทุกรายครับ ระมัดระวังแต่ก็ดีที่สุดก็คือนั่นแหละทำใหม่แล้วก็ขยายเนาะ ข้างหน้านี่เป็นรถอะไรนี่ Fortuner นะฮะ อยากได้อยู่ได้ Fortuner นี่ เฮ้ยแต่ข้างหน้าอีก เบนซ์หรือเปล่าน่าจะเป็นเบนซ์หรือ บี เอ็ม แต่เขาจะเลี้ยวแล้วอย่าไปสนใจเขาเลย ตำดากโจเด เป็นอะไร แคมรี่เบนซ์เออเบนซ์นะฮะไฟแดงด้วย เบนซ์มาซื้ออ่า ซื้อทรายซื้ออิฐซื้อปูนนะ อ่ะหมด รู้ว่าสิ้นสุดแล้วท่านผู้ชมสิ้นสุดงานขยายถนนแล้วบ่นี่ เราไม่เห็นอ่าสองข้างทางว่าเขาจะสร้างและขยายใหม่เลยหรือยังไงนะครับข้างหน้านี้ก็เป็นเขาเป็นเขาอะไรไม่รู้ อีกสิบเอ็ดกิโลถึงวังสมบูรณ์นะครับอีกสิบเอ็ดกิโลถึงวังสมบูรณ์วังสมบูรณ์เสร็จก็เป็นวังน้ำเย็นนะ วังน้ำเย็นแล้วก็เป็นวังอะไรต่อ เป็นเขาฉกรรจ์นะครับเขาฉกรรจ์เสร็จก็ เป็นตัวเมืองสระแก้วนะครับ เขาฉกรรจ์นี่มีมีลิงเยอะนะครับแถวแถวเขาฉกรรจ์ครับมีลิงเยอะมากเลย แต่ตรงนี้เขาเรียกเขาอะไรนี่ เขาอะไรมีไก่เยอะมากเลยเป็นรูปปั้นไก่เยอะมากเลยท่านผู้ชม
ฟอร์จูเนอร์จะให้เราแซงแซงไปไม่ได้
เฮ้ย ฟอร์จูเนอร์เจ้าวัวขับผสมราคาเลย นี่ผมจะแซงได้ไหมแล้วยังไงยังไงที่ผมไม่แซงท่านก็ผมมองไม่เห็นข้างหน้านี่ผมมองเห็นแล้วผมแซงโอ้โห ขอตัวอูคือมันไม่เห็นเนาะแล้วก็มัน มันเป็นเส้นทึบพร้อมเขาจะลบให้ผมแซงแหม เออพ่อกันทั้งคู่นั่นแหละเขาลบแล้วผมก็แซงแซงเรามากับพ่อรถสวน ตอนนี้ใบสั่งเต็มบ้านผมแล้วหรอมั้ง มาดูงานขยายถนนยังมีอีกไหมครับ มาดูมีอีกไหม นี่ โอ้เจ้าจะไปตกปลาได้เนาะสาวๆโอ้ผัวเมีย อีกเก้ากิโลถึงวังสมบูรณ์นะครับ วังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วมาดูว่างานขยายถนนยังมีอยู่ไหม นะฮะ นี่น่าจะเป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดสระแก้วและจังหวัดสอยดาวน่าจะใช่แหละจังหวัดสอยดาวกับจังหวัดจันทบุรี นะครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นอาจจะเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัด จังหวัด สระแก้วแล้วก็จังหวัดจันทบุรี นะ พื้นที่ตรงนี้ไม่น่าจะขยายนะครับแต่ผิวถนนมันก็ไม่ค่อยดีนะครับผิวถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นรอยปะทั้งหมดเลยนะฮะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่ ในอนาคตก็น่าจะขยายอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของใครอะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ เขาจะเลี้ยวคันนี้เขาจะเลี้ยวนะครับ อืม นี่ก็ไซงามนะครับอำเภอสอยดาวอ๋อยังอยู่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 มันอยู่สอยดาว เฮ้ยแต่พื้นที่จังหวัดสอยดาวอำเภอสอยดาวนี่เป็นพื้นที่ที่กว้างมากนะครับ กว้างมากๆ ทำไมรถแถวนี้ไม่ค่อยติดป้ายทะเบียนผมสังเกตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเจอแบบรถไม่ค่อยติดติดป้ายทะเบียน หรือว่า เขาถอดออกหรือยังไง มีปั๊มนะครับ ถึงอีกอีกห้าร้อยเมตรป้ายเมื่อสักครู่บอกว่าอีกห้าร้อยเมตรถึงด่านด่านตรวจ อีกห้าร้อยเมตรถึงด่านตรวจโอ้เขาจะตรวจเรานะครับ เขาจะตรวจเรานะครับเราก็จะบอกว่ามาจากไหน เราก็จะบอกว่ามาจากสอยดาว ใส่แมสก่อน ข้างหน้ามีด่านตรวจนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง
เดี๋ยวเปิดดูวัคซีนหรือยัง วัคซีนไม่ขึ้น
เนี่ยเอาดูนะครับคันนี้มีมีป้ายทะเบียนเฮ้ยเป็นด่านทหารเขาไม่มีตรวจ ถ้าด่านทหารเขาไม่ค่อยตรวจครับ ใช่ไหม สวัสดีครับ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  นี่ป่าเขาแหลมตรงนี้คือป่าเขาแหลมอำเภอสอยดาว เขาไม่ตรวจ เขาเห็นเราหล่อเขาเลยไม่ตรวจนะ คือตอนนี้เราการเดินทางของทีมงานของเราก็วัคซีนครบสองเข็มแล้ว เดินทางแต่ถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนครบก็ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยครับระระมัดระวังนะครับระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับ ต้นอะไรเนี่ย คือเขาขายอะไรนี่ เฮ้ยเบาๆลูกพี่มาแรงมากข้างข้างหลังเป็นด่านนะครับ ข้างหน้าเจ้าเป็นด่านนะครับ มาแบบนี้ด่านแหกนะ <laughs> นี่แซงได้ไหม ยังไม่ได้มีรถสวนนะครับพื้นที่ งานขยายถนน จบแล้วนะผมคิดว่าจบนะตอนนี้ถึงเขาแหลมนะครับ มันน่าจะจบแล้วแหละไม่มีงานขยายแล้วแต่ในอนาคตก็ไม่แน่หรอก เดี๋ยวเราไปดูเราแซงไม่ได้ข้างหน้ามันเป็นเนิน ว่าอะไรสิ ข้างหน้ามีรถพ่วงอีกแล้ว พ่วงข้าง เฮ้ยเอ้ยตรงนี้เป็นวัดวัดอะไรนี่สวยงามจริงๆดูแล้วเหมือนอลังการงานสร้างมากเลยผมก็แซงตามสเต็ปผมอีกแล้วนะผมก็แซงในเส้นทึบตลอดเลยนะ นี่ เออเข้าเขตวังสมบูรณ์แล้วครับอันนี้เข้าเขตจังหวัดสระแก้วแล้ว สวนพ่อหรือสวนอะไรสวนของพ่อเนี่ยด้านซ้ายมือก็เป็นวัดอะไรท่านผู้ชม ด้านซ้ายมือนี่เป็นวัดอะไรมองป้ายไม่ชัดเลยวัดเขาแหลม วัดเขาแหลมนี่ครับวัดเขาแหลมผมไม่รู้หลวงพ่อท่านชื่ออะไร ก็เป็นป่าแล้วครับต่อไปต่อจากนี้ไปก็เป็นป่า อีกสามร้อยเมตรดินสไลด์หินร่วงเขาบอกอย่างนั้นป้ายป้ายเขาบอกนี่มีป้ายเล็กอยู่ว่าระวังดินสไลด์ นะครับ เจอแต่หมูสไลด์วันนี้มาเจอดินสไลด์นะครับ อ๋อด้านซ้ายอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองนะครับก็ใครขับผ่านไปผ่านมาระมัดระวังด้วยนะฮะ มีงานขยายถนนอีกไหมเฮ้ยน่าจะมีมีป้ายสีส้มแล้วก็ข้างหน้าแบบโล่งๆเลยท่านผู้ชม เราไปดูงานขยายถนนกันต่อ โอ้คลิปนี้เจอยาวๆเลยครับงานขยายถนนระยะหกกิโลเมตรงานก่อสร้างระยะหกกิโลเมตรนะครับอู้สวยแท้ เราลงเร็วเฉยนี่นี่นี่ป้ายโครงการเมื่อกี้เห็นเห็นป้ายโครงการอยู่ใครรู้โครงการคอมเมนต์มาได้นะครับ ใครรู้โครงการนะคอมเมนต์อู้สวยจริงๆสวยสวยสวย สวยสวยผมจอดถ่ายรูปแป๊บนึง นี่เดี๋ยวผมจอดถ่ายรูปแป๊บนึง เรียบร้อยท่านผู้ชมไปดูต่อนะครับในพื้นที่ตรงนี้ผมเห็นป้ายโครงการอยู่เมื่อกี้แต่ผมบอกเลยผมอ่านไม่ทันหรอกครับ ใครที่พอรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ ไปดูด้วยกัน ว่าในพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ขยายถนนเดี๋ยวดูทางหลวงอีกรอบนึงแล้วมันอยู่ในพื้นที่ของอำเภออะไรนะฮะ อันนี้อยู่ในพื้นที่ นะ น่าจะเป็นวังวังสมบูรณ์แหละ ยังอยู่บนทางหลวงทางหลวงสามหนึ่งเจ็ดนี่เขาทำใหม่เลยปกติเป็นถนนสวนเลนสวนนะครับตอนนี้เป็นน่าจะเป็นหกเลนหรือสี่เลนเนี่ยในอนาคตนะครับ เขากำลังทำนะครับสวยงามมากนะครับ นี่ส่วนใครที่ขับตอนกลางคืนผมบอกเลยว่าลักษณะนี้นี่คือมองไม่ค่อยเห็นถนนแน่นอน เพราะมืดแล้วก็ไม่มีเส้นแล้วก็ดูด้วย ว่าตอนนี้ ดูกลางวันนะครับผมว่าไม่มีไฟ แจ้งเตือนเลยนะครับ จากที่ผมคาดเดานะครับไม่มีไฟแจ้งเตือนเลยนะให้ดีมีไฟแจ้งเตือนก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าการที่ ไม่มีไฟแจ้งเตือนบางทีคนขับรถเขาเขาเขามองไม่เห็นบางทีเขาก็ระมัดระวังแล้วแหละ แต่ด้วยความที่มันมันไม่เห็นจริงๆครับมันเกิดเกิดอุบัติเหตุได้ นี่หกกิโลเขาบอกว่าระยะทางที่ขยายถนนบริเวณนี้คือหกกิโลครับ โอ้ บนข้างบนนะครับก็เป็นรถรถบดนะครับ นี่สะพาน ทำสะพานใหม่ด้วยน่าจะเป็นสะพานกลับรถเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นสะพานกลับรถนะครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ จะลองหาป้ายโครงการอีกนะฮะว่ามันเป็นโครงการอะไรนะครับ ของพื้นที่อะไร แต่ที่รู้ก็คือระยะทางห้า หกกิโลครับ พื้นที่แถวนี้สวยงามนะผมดูแล้ว บริบทในรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสองข้างทางหรือว่าผิวถนนผิวถนนนี่ยังยังไม่เสร็จถ้าเสร็จแล้วคงจะดีครับ ก็บันทึกคลิปไว้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นะครับเวลา เวลาไปเปิดดูอีกทีหนึ่งอาจจะ สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆมีโอกาสมาอัปเดตแน่นอนครับถนนสายนี้นะครับ มีโอกาสมาอัปเดตให้ดู นะครับอาจจะ สองสาม เดือนครั้งสี่เดือนครั้งอะไรแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมา สำหรับพื้นที่ตรงไหนที่มีงานขยายถนนคอมเมนต์มาได้ท่านผู้ชมผมจะไปรีวิวให้ดูนะฮะ ไปนั่งเมาส์มอยให้ดูนะครับ นี่ ใครที่ผ่านไปผ่านมาในช่วงเวลานี้ก็ระมัดระวังด้วย ก็ไม่รู้ว่าคลิปจะลงเดือนไหนเอาเป็นว่าผมถ่ายรายการอยู่ตอนนี้ก็เดือนสิงหาเดือนสิงหานะครับ ก็ขับไปผ่านก็ขับรถผ่านไปผ่านมาระมัดระวังนะครับ เดือนสิงหาเดือนเดือนสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คลิปนี้อาจจะไปลงหลังจากเดือน หลังจากหลังจากวันนี้อีกสัก สามสี่วันก็ได้หรือยังไงรอดูรอดู โครงการเริ่มวันไหนนี่ท่านผู้ชม เริ่มโครงการผมผมไม่อยากรู้ว่าเสร็จตอนไหนแต่ผมอยากรู้ว่าเริ่มโครงการตอนไหนเราจะรู้ทันทีว่าเขาทำงานช้าหรือเร็ว นะครับ นี่ แถวนี้ก็น่าจะเป็นอ่ามันจะมีฟาร์มวัวอยู่นะครับแถวนี้แต่ฟาร์มวัวจะอยู่แถววังน้ำเย็นนะฮะแต่มันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะฮะ มันไม่ได้ห่างกันมาก ทำสวนทำไร่ทำสวนนี่แหละผมดูแล้วแถวนี้ นี่เจอรถพ่วงอีกแล้ว ขับระมัดระวังด้วยนะคุณป้าคุณแม่ ด้านซ้ายก็มีรถเครื่องจักรนะครับจอดอยู่นะครับเขาอาจจะพักเที่ยงรถไม่เที่ยงแล้วนี่บ่ายโมงกว่าหรือว่าเขาเขารออะไร เขาอาจจะรองบประมาณก็ได้
วันนี้วันอาทิตย์
เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์เขาหยุดวันอาทิตย์ หยุดวันอาทิตย์นะครับ แซงหน่อย เขาขับ รับลมอยู่นะครับคันนี้ Honda City นะฮะ ส่วนใหญ่คนขับ City นี่มีแต่สวยๆนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง <laughs> หรือว่ายังไงใครจะเถียงครับ ผู้ชายเขาก็ขับแบบผู้ผู้ชายขับก็เป็นกระตุ้น <laughs> นี่สะพานนะครับน่าจะทำสะพานแบบใหญ่มากเลย นี่ดูดูเสาแล้วนะครับโอ้คุณคุณป้าหรือคุณคุณตากำลังเดินนะครับ อันตรายนะครับใครขับก็ระมัดระวังด้วย โอ้ นี่ อึบอึบ คือช่วงรอยต่อถนนนี่ต้องระวังครับท่านผู้ชมมันมันคมมากๆนะครับ ทำให้ล้อรถของท่านสามารถแตกได้นะครับ เป็นตรงนี้เป็น คอนกรีตนะเป็นคอนกรีต หนา หนาในเกณฑ์ของเขานั่นแหละเอาคอนกรีตหน่อยเดียวนี่นะทำทำไมอ่ะ ไม่ถึงสองร้อยเมตรด้วยซ้ำมั้งนั่น เห็นเห็นเนี่ยก็คือบัวเห็นมันสูดโหลด หรือก็ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้แหมหรือว่าเขาเขาเขามีไว้ทำไมอาจจะมีไว้ใส่ใส่ไฟข้างล่างหรือยังไงใครที่พอมีความรู้การทำคอนกรีต ระยะทางสั้นๆร้อยเมตรสองร้อยเมตรเนี่ยอาจจะไม่ถึงห้าสิบเมตรด้วยซ้ำมั้งเมื่อกี้ ทำไว้เพื่ออะไรนะครับผมไม่รู้จริงๆ นี่เกาะกลางจะใหญ่กว่าถนนหรือมั้งนั่น การพูดคุยของผมก็ตามที่เห็นนะครับ ตามที่เห็น นี่ นี่อาจจะหกกิโลแล้วนะครับตรงนี้ถึงตรงนี้ก็น่าจะเป็นหกกิโลแล้ว ต่อไปก็ไม่มีงานขยายถนนแล้วดูท่าแล้วเดี๋ยว ใช่หมดแล้วหมดการขยายถนนแล้ว โรงพยาบาลวังสมบูรณ์ด้านขวาที่มีธงชาติเมื่อกี้เป็นเป็นโรงพยาบาลวังเห็นป้ายแล้วเมื่อกี้เห็นป้ายสิ้นสุดโครงการ นะครับสิ้นสุดโครงการงานก่อสร้างต่อไปก็จะเป็นอำเภอ วังน้ำเย็นนะครับ อำเภอวังน้ำเย็น อีกหนึ่งกิโลถึงตัวอำเภอวังสมบูรณ์ ทั้งที่ตัวอำเภอก็น่าจะไปอยู่ในเขต ที่ เมื่อสักครู่นะ นี่ไงที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ ถึงแล้ว อำเภอต่อไปก็เป็นอำเภอวังน้ำเย็นอ่า ใครอยากดูอำเภอวังน้ำเย็นต่อนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามไว้กดติดตามไว้ ไม่พลาดแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ